พี่มันมีเสียงตืดๆอ่ะ
ไฟไหม้บ้านนะลูก
Run.
ไม่ได้แดกกูหรอก
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยชิปนี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆฮาๆจะได้มาดูกันนะ
สวัสดีครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้พ่อเนี่ยจะมาแกล้งน้องกันทำไฟช็อตกันนะครับ เอาให้บ้านระเบิดตูมไปเลยมาดูว่าเจ้าตัวเนี่ยจะตกใจแค่ไหน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ตอนนี้เจ้าตัวเรียนออนไลน์อยู่ โอเค เดี๋ยวไปสร้างสถานการณ์กันเลย ไป นี่ครับ เดี๋ยวเราใช้คลิปนี้แกล้งกัน เสียงไฟช็อตนะฮะ
A few moments later.
แล้วพัดลมเราฝั่งนู้นอ่ะ เมื่อวานแม่ก็เพิ่งจะบอก
ไฟบ้านเรามันหลายรอบแล้วเรื่องไฟช็อต ตอนนั้นที่ว่าเข้ามาใหม่ๆอ่ะ มันเหมือนสายไฟมันเดินไม่ดีมั้ง แล้วไอ้ที่ว่า safety cut มันชอบตัดอ่ะ แล้วไอ้เนี่ยมันร้อนไหมกันตอนเสียบปลั๊กเนี่ย ตัวปลั๊กร้อนไหมตัวเครื่องร้อนไหม
ร้อน
ยังไม่จับยังไงไฟช็อตเอาไปจับไม่ได้นะ ไม่ที่หัวปลั๊กอ่ะ หัว ร้อนเปล่า เวลาไฟช็อตอ่ะ ถ้าพ่อถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะ อย่าเอามือไปจับนะ ในห้องนี้มันจะมีสวิตช์ดับอ่ะ แผงสวิตช์อะกดปิดลงมาเลยเข้าใจเปล่า เออกดไม่เป็นก็อย่าไปจับมันเข้าใจเปล่า รู้เรื่องมาเนี่ย แล้วดูชุดเรียน ชุดเรียนออนไลน์มันเท่นะ ฮะ วันนี้ให้แม่จับยังจ่ายแม่ทีนึง จ่ายเก็บตงเก็บตง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ระวัง
เดี๋ยวแม่จะไปซื้อส้มเนาะ วันนี้จะทำน้ำส้มคั้นให้เด็กชายพัชรกรรับประทาน
เกิดหวังค่าตอบแทน
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
A few minutes later.
โอ้น้ำมันบักแตงโม
แล้วกันจะถอยหลังมาทำ เพื่อ ที่เป็นต้องล็อกบ้าน รักแม่นะรักพ่อนะ
A few moments later.
ออกมาแล้วทำไง ตื่นเต้น ตื่นเต้นกว่าลูกอีก วางลำโพงไว้ในกล่องในถุงแมสตอนนี้เราบิ้วแล้วว่าจนน้องกันเชื่อแล้วว่าเฮ้ยแมวเนี่ยมันขึ้นไปปีนอยู่บนฝ้าแล้วแบบมันทำให้สายไฟอ่ะมันขาด
กำลังทะเลาะกับแมวพอได้ยินเสียงแมว กันมันก็บอกว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใช่
ไม่ได้
ลองกดก่อนลองกดก่อน มันจะออก
ตัวเองก็กดดิ ไม่อยู่ตรงนี้
บีบีเป็นเพื่อนเราหน่อยนะใครที่เป็นผู้ชายอ่ะเข้าบีบีเป็นเพื่อนเราหน่อยเพราะเรากลัวผี
กดไหมกดไหม มันปิดเหรอ
ปิดอะไร
ก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป ภาพสวยๆกับการเตรียมงานก่อนนะคะ
มันปิดบลูทูธเหรอวะ
ใครปิด
ลูก
ลูกจะปิดบลูทูธได้ไง หลังบ้านหลังบ้านมันไม่รู้ดัง
มันปิด
ปิดทีวี ฮะ ปิดทีวี แล้ว แป๊บ ปิดแล้ว
เชื่อมได้แล้ว เอาไปเอาไป
Run.
ออกไปเลยเดี๋ยวเขาออกไปเลยบอกว่าเอ้ยว่าไง
ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจำหมู่บ้านได้
ลูกว่าไงบ้าง
ไม่มันพิมพ์มาคำว่าแม่ก่อนไม่รับ
ตกใจ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โทรมาอีกแล้วอ่ะ
ตัดสายทิ้งไหมตัดสายทิ้งไหมตัด
ใครกบโทรมาปกติ ไอ้กบ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
แม่คุยกับพี่ไอ้นี่อินเทอร์เน็ตอยู่
ทีวีมันมีเสียงตืดๆอ่ะ
ขึ้นวิทยุอ่ะ
อะไรวะกึดกึด
เฮ้ยไฟช็อตด้วยดิ เสียงแบบไหน
เสียงแบบไหน
แล้วเสียงแบบเหมือนเขาเสียงมันเขาจูนอยู่อะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
มา พี่อินเทอร์เน็ตเมื่อกี้ยังไม่ได้จูนเลย
จะบ้าหรือไง
พี่มันเป็นเสียงอะไรอะ
ไหนเปิดกล้องได้ไหม
เปิดกล้องเปิดกล้อง
ไม่เมื่อคืนน่ะพ่อก็ได้ยินเสียง
อ่ะเปิดกล้อง
แม่เสียงทีวีอะมันเป็นเสียงแบบคืดๆอะเสียงมันขึ้นวิทยุอะ
เมื่อ
ไฟช็อตเปล่าวะบดหนูเหยียบหนูมือหนูเปียกปะมือหนูเปียกปะ
ไม่เปียก
อย่าจับนะ
ไม่ใช่มีเหงื่อมีอะไรปะ
ไปข้างนอกดีกว่ากลัวผี
อย่าจับนะ
เอ้ยกลัวผีอะไรไม่กันเข้าไปในบ้านไม่ใช่ลูกกันเข้าไปในบ้านกัน
อยู่ตรงนั้นแหละ
มือหนูเปียกไหมมีเหงื่อมีอะไรไหมแบบมันชื้นไหม
มีนิดนึงอะ
หนูขึ้นไปข้างบนน่ะกันแล้วหนูไปเอากระป๋องแป้งอะ เอากระป๋องแป้งลงมาแม่จะให้เอาแป้งอะทาหนูต้องถอดเสื้อออกแล้วเอาไว้เนี่ยเอาแป้งอะโรยให้ตัวให้มันแห้งอะ
What? นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่ให้มีน้ำอะ แล้วเดี๋ยวแม่จะให้หนูดึงปลั๊กพวกพัดลมปลั๊กอะไรออกอย่าเพิ่งไปแตะตอนเนี้ย
เดี๋ยวไฟช็อต
แล้วกันต้องเรียนข้างนอกใช่ไหม
ไม่หนูก็อยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวแม่จะให้หนูดับสวิตช์ไงลูกแต่ว่าหนู ตัวหนูมันชื้นอะมันมีเหงื่อ
ไม่อะ
ไปเร็วขึ้นมา
อยู่ข้างนอกดีกว่าแม่
ไม่ได้ก่อนหนูออกข้างนอกอะหนูก็ต้องปิดก่อนไฟไหม้บ้านนะลูก
Run.
ไม่หนูอยู่ไหนน่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs>
ไปแล้ว
ไปไหน กันเดี๋ยวไปไหนวิ่งไปไหน
นี่อยู่หน้าบ้าน
ไม่ใช่หนูเข้าไปข้างใน
แป้งแล้ว
ไม่ใช่ แล้วเองหนูไม่อายเขาหรอก
อีลูกทรพี
เข้าไป
เข้าบ้านไปกันไปดึงปลั๊กแค่2 จุดแค่นั้นแหละ
จะให้ดึงปลั๊ก
พ่อ
อะไร อ่ะอยู่ตรงนั้นอยู่นั้นหนูอยู่ตรงหัวฟ้าหนูขึ้นไปเหยียบบนหัวฟ้าก่อนดิ
เออ
กันอยู่ไหนเนี่ยเน็ตมันหลุดกันวิ่งออกไปข้างนอกทำไมอ่ะเอ้าเดี๋ยวแม่คอไป
เยอะ
เดี๋ยวก็ไฟไหม้บ้านอ่ะเดี๋ยวแม่คอไปอยู่บนโซฟาหรือยังอย่าเหยียบพื้นอยู่บนโซฟาหรือยัง
นั่งอยู่บนโซฟาแล้วไง
แม่กลับบ้านเถอะ แม่กลับบ้านเถอะแม่กลับมาเลยเถอะมันน่าจะยังไม่เชื่อมว่ะ
อืม
โหยหาความรักความเมตตา กลับมาบ้านหน่อย เรียบร้อย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทาหัวทาทั้งตัว
กันแม่ไม่เห็นหนู กันอยู่ไหนเนี่ย
กันกำลังเอาอยู่นี่ไง
เอาลาดเลยเอาลาดแบบลาด
ทาหน้าทาให้มันขาวๆอะ
ทาเลย โรยอะโรยจากข้างบนหัวลงมาข้างล่างอะลูกเข้าใจไหมเนี่ย บอสเดี๋ยววนรถกันแม่กำลังวนรถเดี๋ยวมันถึงช้า
เอาจะดับแม่เครื่องมันจะดับ
กัน ดับอีกแล้ว
กูจะได้ส่งของด้วย
คืออยากรู้ไงมันจะ
มันเห็นกล้องเขาไหมเนี่ย
ไม่เห็นหรอกเขาอยากรู้ว่ามันจะทาขาวถึงขนาดไหนไง
เอา
อุ้ยแบตหมด
แบตหมดเหรอ
แน่เลย
ชีวิตทำไง
การแล้วหนูวางสายแม่ทำไม
ก็บอกว่าเครื่องมันดับเมื่อกี้มันดับแล้ว
อยู่บนโซฟาอยู่ปะเนี่ย
อยู่บนโซฟาอยู่
เอาแป้งราดตัวยังราดหัวหรือยัง
เป็นตัวเต็ม
แม่คอหาหนูได้ไหมเนี่ย แม่จะบอกให้หนูเดินแป๊บนึง
มันไม่เกิน2 นาทีมันจะดับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
พอแล้ว แสบ
เฮ้ยมันมีเหงื่อเมื่อกี้หนูออกไปจากจมูกแต่ยืนหนูยืนให้แม่ดูดิ พี่ตี พี่ตี
อ่ะ
แม่ไม่เห็นหนูยืนดิหนูยืนดิ
เต็มเท้าหมดแล้ว
หนูยืนแล้วหนูลาดเลยขามันเปียกเปียกได้ปะวะ
แฉะแล้วแม่เอ้ยไม่ใช่แฉะแป้งเต็ม แห้งกิ๊บแล้วเนี่ยมันดับ
ฮะ
ตัวโดด
การทำไมการไม่ปล่อยการไฟฟ้าเขาโทรมาเขาบอกว่าบ้านเราระบบขัดข้องอ่ะหนูอยู่บนโซฟาก่อนนะหนูอย่าเพิ่งลงพื้นนะ หนูอย่าเพิ่งลงพื้นเดี๋ยวแป๊บนึงแม่คอไปหา
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มันดับอีกแล้ว
การ มันดับอีกแล้วอ่ะเครียด
เครียด
ลูกเครียดมากเลย เดี๋ยวสิวขึ้นนะลูกกำลังเรียนบีบีอยู่
ขับเตือนคำท้าวิ่งลงไปเลยนะประตู เขารีบไอ้นี่เลยนะ เป็นไงมั่ง
เหยียบได้ปะวะเอาสั่ง
เป็นไงมั่ง
เล่นเข้าไม่ได้วอส
มึงหายางลบมาลบออกเลยนะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะ
กัน ตัวเดียว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับการ 17 Channel
ตัวเดียว ไป ลูก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วชัดเจนชัดเจน
เดี๋ยวคุย
วันนี้ค่ะ
ชัดเจนเลย
เดี๋ยว
มาพบกับช่องอะไรคะ
เป็นไรลูก
อาการ 17
การ 17 Channel
เจแล้ว การทาแป้งทำไม
กันร้อน
ทาแป้งทำไมลูก
กันก็แค่ร้อนโอ้ยไม่ร้อนโอ้
ทาแป้งทำไม โอ้ก่อนแม่ก่อนก่อนแม่ก่อนก่อน
โอ้ย
อะไรของแม่เนี่ย
แม่ โอ้ไป เดี๋ยวไฟดูดแล้วครูไม่ได้สอนเลยเหรอว่า
โอ๊ย
บีบี
เกี่ยวอะไรกับทาแป้ง
ไม่ได้สอนบีไม่ได้เรียนบีบีเลยเนี่ย
ไปดิไปเรียนไปเรียน
ไม่เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทาแป้งไฟดูดแม่มึงมั่ว
ก็งงมันเกี่ยวตรงไหน
แล้วใครสั่งใครสอนเนี่ยว่าไฟดูดต้องทาแป้งเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เหวอดิไม่เหวอดิ
อะ
ไม่ได้เหวอก็งงเฮ้ยทำไม
แล้วทำไมหน้าเราเป็นงั้นอ่ะ อะ
ก็ดูดิ
โอ้ยเทแป้งหมดกระปุกเลย
แล้วถอด แล้วทำไมเหลือแต่กางเกงในตัวเดียว
ก็บอกให้ถอดเสื้อผ้าก็ถอดตาม เอ้ยแต่เสียงทีวีมันมีเสียงจื้อจริงนะ
จริงดิ
จริง
เสียงจืดจืดแบบไหน
เหมือนวิทยุอ่ะแบบสื่อสารแบบเหมือนสมัยก่อนที่มันเป็น คืดแบบนั้น
จริงเหรอ
บ้า
ก็ได้ยินเสียงไม่ตลกกันได้ยินเสียง
ตลก
เอาพ่อนึกว่าหนูพูดเล่น
มาจากทีวี จริง
เฮ้ย
นั่งเรียนอยู่ได้ยินเสียงคือ
ที่ทีวี
ปิดแม่บอกให้ปิดทีวีกันก็ปิดสักพักมันก็มีเสียง แบบเป็น
ปอนแหละ
เนี่ยแหละ
เฮ้ย เออว่ะ ใช่ป่ะ ใช้เสียงนี้ไหม
โอ้ย
อย่า ใช่เสียงนี้ไหม
แล้ววิ่งออกไปข้างนอกทำไมก็ไม่รู้
แล้ววิ่งออกไปข้างนอกไหม
ไอ้โกโก้ นี่ไง
อะไร มีอะไร
นี่โอ้
มีอะไรที่ไหนเรา
ปิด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 อย่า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 
มีอะไรที่ไหนเรา
มันเป็นไง
ก็ว่าทำไมเสียงมันเหมือนมาจากแถวๆนี้
มันเป็นไง
วิ่งออกนอกบ้านทำไมเราอะ
ก็บอกให้นี่กัน
ใช่ป่ะใช่เสียงนี้ป่ะ ใช่เสียงนี้ไหม
ชัดเจน
ไปเรียนบีหมดเวลาแล้วไป
แล้วเจ๊
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กุมารด้วยนะครับ
กุมารน้องกันใช่ไหม
ขาวเป็นกุมารเลย
กลัวไหมกลัว
กลัวคือแบบ
แต่คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะคะเพราะว่าไฟเวลาไฟช็อตเราต้องทำไป
ไม่ต้องทานะครับแป้งไม่ต้องทานะครับน้องๆไปแล้วโอเคบ๊ายบา
ไม่ต้องถามคือไม่ได้นะคะ
บ๊ายบายโอ้โห
ยถ้าถึงล้านวิวเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแกล้งต่อ
ร้าน แกล้ง
ไปแล้วครั
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โห
บ